สวัสดีค่ะ วันนี้แอดมินอ้อยก็จะมา พาทำสูตรหวยนะคะ สูตรหวย งวดประจำวันที่ หนึ่งพฤศจิกายน เลขที่ออก เอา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 เลขไหนดีล่ะคะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทำย้อนให้ดูก่อนนะงวดงวดงวด ข้างล่างออกห้าเก้านะคะย้อนให้ดูก่อนนะจ๊ะ ห้าเก้างวดที่แล้วไม่เอ่ยห้าเก้า แล้วก็ตั้งห้าเก้านะคะ เออแอดมินเนี่ยไม่ได้ทำการบ้านมา <laughs> นึกได้ก็ทำเลยอ่ะไม่ได้ทำการบ้านแล้วไปไปหาสูตรแบบว่า งวดที่แล้วมันออกตัวอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะคะแค่นึกได้แค่ แค่งวดสองงวดคือแบบแอดมินไม่ค่อยจะจำนะคะ เป็นคนแบบไม่ไม่ชอบจำเรื่องที่แบบไม่อยากจะจำแต่เรื่องที่จะจำเนี่ยโห แมมไว้ในสมองเลยค่ะแต่เรื่องที่ไม่จำไม่จำไม่จำใส่ใจเลยคือคือทิ้งไปเลยไม่เก็บมาคิดอีกเลย เป็นคนที่แบบ ยังไงก็ไม่รู้อะบ้าๆบอๆ คืองวดที่ออกห้าเก้านะคะคือตั้งแล้วนะห้าตั้งห้าเก้าห้าเก้าสองครั้งนะคะแล้วก็ไอ้บวกเนี่ยบวกอย่างเงี้ยเนี่ยห้าห้ากับห้านี่ได้ศูนย์นะคะ เก้าเก้าสองตัวก็ได้แปดนะคะสิบแปดก็คือ ทด เอาเอาสิบแปดนะคะแล้วก็ข้างล่างมันก็ออกสามแปดใช่ไหมจ๊ะ ทีนี้ข้างล่างงวดนี้ นี่นี่อาจจะเป็นหนึ่งหนึ่งตุลาเนาะหนึ่งตุลาคม อันนี้ก็สิบหกตุลาคม คอคอ ออกสามแปดข้างล่างใช่ไหมจ๊ะสามแปด แล้วก็ตั้งสามแปด นะคะสามแปด ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะห้ามบอกต่อกันใครใครแชร์ก็ขอให้ สูตรหวยเข้าปังๆนะคะ ห้ามห้ามบอกต่อ แชร์ได้อย่างเดียวค่ะแชร์ได้เท่าไหร่ก็แชร์ไปคนแชร์ก็ขอให้รวยถูกหวยทุกงวดนะคะ เอ่อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปแอดมินมีสูตรหวยเยอะมากเลยค่ะ แต่นี่จะทยอยมาแจก เพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกคนทีละสูตรทีละสูตรนะคะไม่ต้องเอาเยอะเดี๋ยวจะไม่มี มีอะไรอ่ะ <laughs> มีรายการทำลง YouTube นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแอดมินอ้อยด้วยนะคะนี่คือ งวดวันที่สิบหกตุลาคมออกข้างล่างออกสามแปดนะคะ สามแปดสามแปดก็เป็นหกนะจ๊ะนี่ก็หกนะจ๊ะ งวดหน้าข้างล่าง ไม่รู้จะเป็นหกหรือเป็นเก้านะคะเพราะหกกับเก้าเนี่ยโอ้โห แอดมินนี่ เบื่อกับหกกับเก้าค่ะ ได้หกมากับหัวเป็นเก้าทุกทีได้เก้ามากับหัวเป็นหกทุกทีเลย วันนี้ก็เนี่ยข้างล่างหนึ่ง หนึ่งพย พยหกสามนะจ๊ะ อันเนี้ย ไม่หกก็เก้านะจ๊ะ นี่อีกสูตรหนึ่งผ่านไป แล้วก็มีอีกสูตรหนึ่งนะคะ สมมุติว่าข้างล่างงวดงวดนู้นออกห้าเก้าใช่ไหมห้าเก้านะคะ คุณก็ ออกห้าเก้าคุณก็ทำไป หมายว่าลบลบนะคะลบลบไปเรื่อยๆมันก็จะมีตัวเลขที่มันจะเข้าค่ะเข้าได้ทั้งล่างทั้งบน เอ่อ ตั้งอย่างนี้นะคะ ตั้งอย่างนี้แล้วก็ ห้า ลบขึ้นไปนะคะลบขึ้นไปห้าก็ลบก็เหลือ สี่ สี่ก็เหลือว่าย่นย่นย่นแต้มค่ะแปดย่นแต้ม ย่นแต้มเขาเรียกว่าย่นแต้มหรือเปล่าก็ไม่รู้นะแต่แอดมินพูดอย่างนี้คือเข้าใจกับตัวเองแค่นี้ นี่ แล้วก็สามนะจ๊ะสาม สามแล้วก็เจ็ดนะจ๊ะเจ็ดนะจ๊ะ นี่ คนเขาไปซื้อเจ็ดสี่กันเยอะนะคะเจ็ดสี่หวยที่ไหนได้หวยออกสามแปดจ้าสามแปดงวดหน้าก็คงจะเป็น ตัวนี้ไหมตัวนี้ไหมตัวนี้ไหม เนี่ย อ่างวดนี้สามแปดแล้วจ้าสามแปดแล้วก็ทำอย่างนี้ใช่ไหมคะอีกสูตรหนึ่งนะสามแปดแล้วก็เป็นสอง สองแล้วก็เป็นหนึ่งค่ะเป็นหนึ่ง นี่แล้วก็แปดแล้วเป็นเจ็ด ลดแต้มนะเขาเรียกว่าลดแต้มนี่ก็เป็นหกนะคะหกอืม หวยไม่รู้จะออกมาตัวไหนนะคะ ไม่แน่เนี่ย ส่วนมากเนี่ยเนี่ยสองตัวนี้จะมาตัวหนึ่งนะคะไม่ล่างก็บน หรือทำอย่างนี้ก็ได้ค่ะ ทำอย่างนี้นะมันมีหลายหลายอย่างทำเอานะคะ คนที่จะซื้อหวยเนี่ยต้องต้อง ทำด้วยแล้วก็ฝันด้วยทำเองเป็นด้วยนะคะนี่ก็หกบวกนี่ตัวนี้บวกขึ้นนะคะ ไอ้นี่ก็คงจะเป็นศูนย์นะคะ ศูนย์ศูนย์นะคะไอ้นี่ก็เป็นเจ็ดนะจ๊ะไอ้นี่ก็เป็นหนึ่งก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมต้องเป็นศูนย์ทำไมต้องเป็นหนึ่ง นะ ไอ้นี่นี่ก็คงนี่มาตัวหนึ่งเจ็ดกับสองนี่จะมาตัวหนึ่ง นะคะ แล้วก็เนี่ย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 ดูในสูตรที่ทำไปแล้วก็ดูดูเอาแล้วก็ถ้าเป็นไปได้ถ้ามีสูตร สูตรอะไรนะสูตรสูตรแบบ เขาเรียกสูตรดับอ่ะก็ยิ่งดีนะคะจะได้แบบ จะได้รู้ง่ายๆต้อง เอ่อ เอฟ ซี นี่ต้องหาหาพยายามหาสูตรเด็ดมาลบล้างเนี่ยในในในหวยที่จะน่ะ จะได้ลบออกลบออกก็เหลือกี่ตัวกี่ตัวนั่นก็คือผลลัพธ์ที่เราจะได้ซื้อน้อยตัว นะคะ ซื้อน้อยตัวนะคะในนี้เจ็ดกับสองงวดหน้านี่จะมาแน่นอนตัวหนึ่งเหมือนกับงวดที่แล้วห้าเก้าใช่ไหมนี่มันเป็นแนวเฉียงนะคะไม่แน่งวดหน้าเจ็ดสี่อาจจะมาจริงๆเจ็ดสี่ เนี่ยเพราะว่า มันได้เจ็ด เจ็ดกับสองก็มาตัวหนึ่งใช่ไหมทีนี้บังเอิญว่าเนี่ยมันจะไฟกันอย่างเงี้ยส่วนมากมันจะเคยเข้า เนี่ยเนี่ยตัวเนี้ยเจ็ดกับสี่มันเคยเข้านะลองย้อนทำดูบางทีมันก็หายไปไม่กี่งวดแล้วค่ะเดี๋ยวมันก็กลับมาใหม่ สูตรนี้ ทำได้ตลอดชีพเลยนะจ๊ะ ทำได้ตลอดชีพเลยจ้า เก็บไว้แล้วก็เอามา คือเก็บไว้แล้วก็ เอามาทำ ดูเรื่อยๆนะคะสูตรไหนเข้าเขาก็จะเข้านานนาน ถ้าถ้าหลุดก็ไม่กี่งวดนี่เอง ก็นี่นะ คือ เนี่ยงวดหน้าเจ็ดกับสองมาตัวหนึ่งแต่ก็อย่าลืมว่าเนี่ยตัวนี้สวยมากนะคะงวดหน้า แล้วก็ทีนี้เราก็บวกนะคะบวกขึ้นสี่โอ้ สี่ สี่แล้วก็เก้านะคะ งวดหน้า งวดหน้าจะมาหรือไม่มาเราก็ไม่รู้เราก็ดูว่าตรงไหนมันจะเข้าแค่นั้นเอง มันก็จะเข้า เข้าสองสามงวดอะไรเงี้ยก็คอยสังเกตดู เนี่ยเจ็ดกับสองงวดหน้ามาแน่นอนไม่รู้ล่างหรือบนก็ เราก็ฟันธงว่า หนึ่ง พอย หกสามนะจ๊ะ เจ็ดกับสี่ก็สวยมากนะจ๊ะเจ็ดสี่สี่เจ็ดนะจ๊ะ แค่นี้นะแอดมินอ้อยขอฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตาม จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป นะคะใครแชร์ก็ขอให้รวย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 ถูกหวยตลอดปีตลอดชาติเลยนะจ๊ะสวัสดีนะคะจากแอดมินอ้อยค่ะ